เอาปลาช่อนสักตัวก่อนไหม อืม แล้ว อืม อืมแล้วช่อนสักตัวก่อน <laughs> หมายนี้ มาทีไรก็ต้องแวะนะครับ กัดทุกรอบอ่ะ ให้ฉวยด้วย กัดเป็นเจ้ามันตับมินิ นะครับก็ ใส่เข้าไป <laughs> อ่าอ้วนๆเลย <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็ห้าแต้มแล้ว ก็วันนี้ก็ออกมาช่วงบ่ายนะครับก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็ออกมาหาตกปลานะครับก็โอเคเลย ฝากด้วยครับเจ้ามันตับมินิครับผม ใกล้ละใกล้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับก็เร็วๆนี้ครับผมฝากไว้ด้วยครับสุดยอดมากครับ เมี่ยมเลย ดำเมี่ยมเลย ปลากัดเฉย น้ำดำเมี่ยมเลยมีปลาเฉยครับ <laughs> เป็นเจ้ามันตับมินิครับผมไซส์สวยเลย น้ำดำแบบดำไม่น่าตีอ่ะ <laughs> ดูดิ โอเคครับผมฝากด้วยครับโอ้โหน้ำดำนี้มันยังยังมีตัวกัดนี่ครับมิดปากไปเลยโอเคครับผมมันตับมินิ สุดยอดมากครับ หลุด กัดยังไงก็ติดเฮ้ยตัวอะไรวะ กัดยังไงก็ติดครับผมมันต่ำมินิครับ สุดยอดมากครับ